เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ไทยจีน คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า อ๋อ ของเรานี่กับเขาเนี่ยสนิทแนบแน่น เหมือนพี่เหมือนน้องกัน ในความเป็นจริงของโลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น แต่ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยที่มันมาถึงเดี๋ยวนี้ได้ มันแน่นแฟ้นถึงเดี๋ยวนี้ได้ มันมาจาก ความพยายาม และกำลังปัญญาของคนรุ่นก่อนๆที่ช่วยกันสร้าง แล้วก็รักษา ความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยให้แน่นแฟ้นจนมันเกิดขึ้น ฉะนั้น ถ้าหากว่า เราในรุ่นนี้และรุ่นต่อๆไปเนี่ย สามารถสานความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ มันจะมีคุณูปการสูงมากกับประเทศไทย ถ้าลองนึกดูสิ ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ย กำลังมีการประชุมเต็มไปหมดเลย เวลาเขาประชุมคอปยี่สิบเจ็ดที่อียิปต์ จีนทั้งนั้น มีแต่คนพูดถึงเรื่องจีน จีนรับผิดชอบไหม เรื่องสิ่งแวดล้อม จีนจะช่วยเหลือโลกอย่างไร พอมาวันก่อนเนี่ยไม่กี่วันเนี่ย เห็นที่เขมรไหมกัมพูชา แล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้า จี ยี่สิบ ที่อินโดนีเซีย ในทั้งสองเวทีนี้ต้องถือเป็นเวทีที่สำคัญที่สุดของ ภูมิภาคแห่งนี้ ไม่มีเวทีไหนเลยที่ไม่เกี่ยวกับจีน ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าเรื่องการเมือง ไม่ว่าในเรื่องของอนาคตข้างหน้าว่า พวกเราจะอยู่กันยังไง จีนทั้งนั้น ประเทศที่กว้างใหญ่ขนาดนั้น เป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย เป็นเศรษฐกิจอันดับสองของโลก ขยับทีหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆถ้าเราไม่ติดตาม ไม่พยายาม กระชับความสัมพันธ์ และถ้าเราไม่มีความสำคัญในสายตาของจีนเนี่ย อนาคต เราเมื่อเทียบกับ เพื่อนบ้านของเรา เราอาจจะสู้เขาไม่ได้ ฉะนั้น ผมจึงเลือกพูดเรื่องนี้ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเราต้องขอบคุณทาง ท่านอดีตนายกท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชณครั้งนั้น ที่กล้าตัดสินใจเดินทางไปกระชับและก็สถาปนาความสัมพันธ์ไทยจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผมยังจำได้ ผมอยู่มหาวิทยาลัย ทำไมถึงว่าต้องขอบคุณท่าน ในครั้งนั้นเนี่ยทางการทูตมีการปูทางแล้ว โดยท่านพลเอกชาติชายพลตรีชาติชายชุนหวัน ท่านอนันต์ปัญญารชุน ซึ่งทำหน้าที่ล่วงหน้าให้ ในเวลานั้นเนี่ยจริงๆแล้ว จีนนั้นคือคู่อริของไทย ไม่ใช่เพื่อนฝูงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาเนี่ยรัฐบาลมีแต่รัฐบาลทหารในขณะนั้น เราเดินตามอเมริกันตลอด ในยุคนั้นเนี่ยอเมริกาถือว่าจีนเนี่ยคือคู่ต่อกรอันดับต้นๆเลย เพราะว่าเขาเป็นผู้นำในโลกของคอมมิวนิสต์ ฉะนั้นเมื่ออเมริกาต่อต้านจีน ก็หมายความว่าประเทศแถบนี้ทั้งหมดที่เป็นประเทศเล็กๆทั้งหลายเนี่ยที่รับความช่วยเหลือเป็นความสัมพันธ์กับอเมริกาเนี่ยต้องเดินตามทั้งสิ้น ถ้าพวกเราจำกันได้ในยุคสมัยนั้นเนี่ยยังมีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเลย มีการก่อการร้ายเต็มไปหมด แต่ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนหน้านั้นสามปีเนี่ยจู่ๆอเมริกาก็พลิกเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร เพราะขณะนั้นเนี่ยมันเรียกว่ารักสามเศร้า มันมีอเมริกาโซเวียตแล้วก็จีน โซเวียตได้ผูกกับจีน แต่ด้วยความสามารถของนายเฮนรี่คิสซิงเกอร์ในขณะนั้น เขาเปลี่ยนทันที จัดการให้มีการทูตปิงปองถ้าท่านจำกันได้ ตามด้วยการเดินทางไปเยือนประเทศจีนของริชาร์ดนิกสันในขณะนั้น